วันนี้พา เพื่อนๆมาหยอดน้ำกรดนะครับ สำหรับวิธีการคนนะครับ คนให้มันเป็นแบบ หยอดน้ำกรดแล้วก็คนไปพร้อมๆกับน้ำกรดนะครับ ให้มันเป็นเหมือน นมข้น แล้วก็พอได้แล้วแค่นั้นพอ ไม่มองไม่เห็นอีกแล้ว หยอดเสร็จปุ๊บ หยอดปุ๊บพอคนเป็น พิธีไม่ใช่คนเป็น ให้มันเป็นเหมือนนมข้นแล้วนะครับ ก็เอาก้อนที่แกะใส่ไปปึ๊บกดเล็กน้อยอย่างนี้นะครับ น้ำกรดนี้ก็คือเป็นน้ำกรด ผสม เป็นแพ็คหนึ่งประมาณ100 บาทนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะ ของผมเลือกใช้ยี่ห้อช้างคู่นะครับ กรดก็จะเข้มข้นหน่อย เวลาผสมก็1แพ็คหนึ่งเนี่ยมันมี6ใช่ไหมนี่6เลย พูดไม่ทันขาดคำ6นี่ ไม่ตรงร่องครับอันนี้เสียดายเลย บางก็กรีดกลางคืนมันบางทีมันก็ ไม่ได้ดูละเอียดอะ กรีดกลางคืนเนี่ยมันไม่ได้ดูละเอียดพอกรีดเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ไม่ยืนมองมันหยดหรอก ก็เดินผ่านไปเลยเพราะว่ามัน ต้องรีบ เมื่อกี้พูดถึง6ใช่ไหมแพ็คหนึ่งน้ำกรดเนี่ยแพ็คหนึ่งมันจะมี6ขวด แพ็คละ100นะครับ ขวดหนึ่งเนี่ยผสมน้ำได้ คือ ขวดหนึ่งอ่ะ1ลิตรใช่ไหม1 ลิตรเนี่ยผสมน้ำอีก เข้าไปอีก4 ลิตรนะครับ1 ต่อ 4คือแกลลอน5 ลิตรเนี่ยก็คือ ใส่น้ำไป4แล้วก็ น้ำกรดอีก1ขวดนะครับ1 ลิตรนั่นเอง บางคน ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนหนักๆหน่อยก็ อาจจะเป็น3 ต่อ 1น้ำ3นะครับแล้วก็น้ำกรด1เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำกรด มันเป็นลักษณะของการหยอดหนีน้ำฝนนะครับ สมมติฝนมาเนี่ย3 ต่อ 1เนี่ยหนีฝนทันหยอดแป๊บเดียวก็แข็งแล้ว เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ หยอดไปสักพักเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่นะ แข็งแล้ว แข็งแล้วแบบนี้ฝนมาก็ไม่เป็นไร ฝนมาฝนก็เข้าไปข้างในไม่ได้เพราะมันแข็งแล้ว นี่คือ ข้อดีของ การหยอดน้ำกรด มีคนถามอยู่ว่าหยอดน้ำกรดทำไม เนี่ยข้อดีของมันก็เป็นแค่นี้ครับ ก็คือหยอด หนีฝนนั่นเอง บางวันที่เป็น ช่วงฤดูร้อนเนี่ยบางทีผมก็ไม่ได้หยอดนะครับ ช่วงฤดูร้อนช่วงประมาณ มีนาเมษาเนี่ยก่อนจะปิดหน้ายางบางทีผมก็ขี้เกียจก็ไม่ได้มาหยอดเพราะว่า มันไม่มีฝนไง ให้ปล่อยมันแห้งเอง แต่ข้อเสียของการไม่หยอดก็คือมันจะมีกลิ่น เหม็นมาก ปกติยางมันก็เหม็นอยู่แล้ว ถึงหยอดก็ยังเหม็นอยู่นะครับ เหม็นแบบเหม็นติดมือนะ ใครที่แบบกรีดยางจะดูรู้เลยว่า ดูรู้เลยหนึ่งก็คือเสื้อผ้าเนี่ย มีแต่ยาง พอมัน เวลามันติดเราใหม่ๆอ่ะไอ้น้ำยางเนี่ยติดเสื้อใหม่ๆมันจะเป็นสีขาวนะ พอสักพัก พอมันแห้งไปเนี่ยมันจะเป็น สีดำเลยเป็นจุดเป็น สีดำดังกับเสื้อ ใช้ไม่ได้นะครับ จะเอาเสื้อดีๆ มาเดินกรีดไม่ได้อะ ต้องเอาเสื้อแบบ เสื้อทำงานเสื้อ ทำสวนอะไรเงี้ยเก่าๆเนี่ยก็ได้ แต่ขอให้เป็นแขนยาวนะครับ ทำไมถึงแขนยาว กลางคืนยุงมันเยอะยิ่งหนาๆยิ่งดีนะครับ ถ้าเกิดบางก็แขนยาวบาง ก็พอใช้ได้ครับถ้าเกิด ไม่มียุงนะ มันก็ต้องเอาเสื้อที่ หนาๆหน่อยยุงมันเจาะไม่เข้าอะไรแบบนี้ครับ ยากันยุงก็ช่วยได้นิดหน่อย ช่วยได้ไม่เยอะครับ ยุงในป่ามันจะมึนไง มันกัดแบบไม่เหมือนยุงในบ้านนะกัดแบบกวนตีนอ่ะ ยุงมันกัดตามกางเกงเนี่ยกางเกงขายาวกางเกงวอร์ม แบบเนี้ย บางๆเนี่ย กัดแถวก้นเนี่ย เหมือน เดินเกาตูดไปแล้วก็กรีดยางไปอะครับแบบนั้นแหละ ถ้าไม่ใช่กลางคืนเนี่ยกลางวันคนมองมาก็ ทุเรศอะนึกออกไหม คนอะไรเดินเกาตูด ยุงมันกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดใส่เสื้อหนาๆแล้วก็มียากันยุงอันนี้ก็ดีหน่อย ข้อเสียของมันคือพอ กลางคืนมันกรีดมันเดินอะเดินเร็วอะ มัน ข้อเสียของการใส่เสื้อหนาๆมันก็ร้อนอะ มันก็ร้อน ส่วนใหญ่ คนที่เขาชินแล้วเขาจะรู้ว่าเวลานี้ ยุง มี เวลานี้ยุงไม่มีอ่ะอย่างช่วงหัวค่ำ ช่วงหัวค่ำกับช่วงเกือบเช้าตรู่เนี่ย ยุงมันเยอะ ช่วงสัก 7-8 โมงไปแล้วก็ไม่ค่อยมียุงแล้วครับ ว่าแดดมันออกยุงเหมือนกลัวแดดเว้ย มันเหมือนแวมไพร์ยุงอ่ะ มันจะมาช่วงมืดๆค่ำๆนะแต่พอตก เลยเที่ยงคืนไป ประมาณเนี้ยเลยเที่ยงคืนมันจะไม่มีแล้วยุง มันอากาศมันหนาวยุงมันก็แปลกเนาะ มันกลัวอากาศ ร้อนจัดแล้วก็ หนาวจัดเงี้ยมันก็ไม่มาเหมือนกัน มันชอบอากาศเย็นๆ ตอนหัวค่ำ หัวค่ำกับ เช้าตรู่ ยุงมันจะชอบมี เยอะเลยยุงป่าเนี่ยเยอะตัวแบบมองไม่เห็นนะตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 2 4 6 แถวครึ่งนะครับ ทั้งหมดมี20แถวส่วนนี้ แถวละไม่ยาวเท่าไหร่ ตอนนี้ได้5 มีดแล้วครับ ก็ เต็มถ้วยหลาย เต็มถ้วยหลายก็โปะแล้ว เต็มถ้วยหลายถ้วยเรียก เต็มถ้วยไปหลายถ้วยแล้วก็แกะไปหลายอันแล้ว กลางคืนก็จะแกะเยอะก็กรีดช้านะครับผมก็มัวแต่แกะ สมมุติว่ามี 1,000 ต้นเนี่ย ใช้เวลาแกะไปต้นละ3 วิอะ แกะใช้เวลาแกะประมาณ1 2เอา2 วิแล้วกัน2 วิก็กี่นาทีอะ คิดดูแล้วกันครับ2 วิ คูณ 1,000 ต้น ถ้าแกะทุกต้นนะ ก็ 2,000 วิ 2,000 วิเท่าไหร่อ่ะกี่นาที ก็ไปคำนวณเอาเราก็จะ ช้าไปอีกนั่นแหละครับช้าไป ทุกเวลามีค่า อย่างส่วนนี้ก็ ถ้าเกิด ไม่ได้แกะเลยเนี่ย ประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้วครับ แต่ถ้ามีแกะด้วยแล้วก็ มีตอกลิ้น ลิ้นคือตัวนี้นะครับลิ้น บางทีลิ้นตัวนี้มันหลุดบางทีนกมันมาจิกหลุดหายไปไหนบางทีเดินหา บางทีกระโปง นี่ก็ลมพัดปลิว เดินหากระโปงกลางคืนนี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหมือนตาบอดอะ เสียเวลากับเดินหากระโปงเนี่ยโดยเฉพาะสวนที่มันมีลมเป็นทางลมผ่านเนี่ย โอ้ บางทีหากระโปงอย่างเดียวคิดเป็น 10-20 นาทีนะ หากระโปงที่โดนลมพัดอ่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม มันไม่เหนื่อยหรอกครับ มันก็ธรรมดานะ มันก็เดินเร็วอ่ะ เหมือนเดินคนเดินเร็วอ่ะกรีดยางมันเหนื่อยไหมก็ เหมือนคนเดินเร็วอ่ะ เหนื่อยไหมล่ะ เดินเร็วอ่ะ เดินเร็วอยู่4 ชั่วโมงอ่ะ เอ้า เดินไปเนี่ย เดินไปอย่างเงี้ย แล้วก็หยุด แล้วก็กรีด แล้วก็เดินไปอีก แล้วก็หยุดเนี้ย เดินไปอย่างเงี้ย ออกกำลังกายชัดๆ ที่สำคัญมันต้องกรีดกลางคืนด้วยไง แล้วมันก็ไม่ใช่เวลาทำงานป่ะ คนเราอ่ะ มันก็จะเหนื่อยขึ้น มานิดนึง แต่ถ้าเกิดกรีดไปนานๆ สัก 2-3 ปีเงี้ย มันก็จะเริ่มชินแล้ว แต่ถ้าเกิดช่วงหน้าร้อนเนี่ย กลางวันนอนไม่ได้เนี่ย ตาย หน้าร้อนผมจะกรีดช้ามากเลยนะ เพราะกลางวันมันนอนไม่หลับ กลางวันมันนอนไม่หลับ มันอบ มันอ้าว มันร้อน ประเทศไทยนะครับ นี่ต้นสูงนะ แบบเนี้ยต้องต่อด้ามขึ้นไป เนี่ยครับ โอ้ สูงมาก มีดกรีดยางผมยาวประมาณ 60 เซนอะ ปกติมันยาวแค่ 30นะ อันนี้ยาวเป็น2เท่า เพราะว่า ส่วนที่น้ำยางมันออกอะ มันจะอยู่ข้างบนแล้ว อยู่ข้างบน ส่วนข้างล่างนี่ก็จะตายกันหมด ส่วนนี้มันแก่แล้วครับ ประมาณเกือบ30แล้วมั้ง 30 ปี 30 ปีนี่ก็ข้างล่างเขาเอาไปกินหมดแล้ว ก็เหลือมาถึงผมก็ นู่นแหละ สูงๆ ต้องต่อมีดครับ โดยเฉพาะที่ผมตัวสูงด้วยเนี่ย สุดๆอะ แต่ไม่เป็นไร ต่อมีดก็ ฝีมือยังเท่าเก่าครับ ถ้ากรีดเป็นแล้วนะ ถ้ากรีดยังไม่เป็นเนี่ย ต่อสูงๆเนี่ย ก็จะยากหน่อย ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบระหว่างสูงๆ ต้นสูงๆเลย ไอ้ หน้าสูงๆเลยเนี่ย กับหน้าต่ำๆเนี่ย อันไหนเมื่อยกว่ากัน เอ้า คนส่วนใหญ่รวมทั้งผมด้วยเนี่ย ก็จะมองว่าอันต่ำๆเนี่ยโคตรเมื่อยอ่ะ เพราะว่ามันต้องนั่งกรีดใช่ไหมครับ นั่งกรีดแล้วก็ มันจะลำบาก ถ้าคนอายุเยอะๆแล้วอ่ะ <coughs> มันก็จะช้าลงไปอีก อายุเยอะๆ เวลานั่งเนี่ย มันจะลุกลำบากนะครับ นั่งยองๆ นั่งยองกรีดเนี่ย หน้าต่ำๆเนี่ย ถ้าเกิดสวนไหนมีหน้าสูงแล้วก็หน้าต่ำสลับกันเนี่ยเหมือนออกกำลังกายอะลุกขึ้น ลุกนั่งอะแบบนั้นนะครับ บันเทิงจริงๆ เสียงดีไหม อันนี้ก็เต็ม แกะตั้งแต่มีดสองแล้วตอนนี้ มีดสองก็ได้แกะแล้วเพราะว่านี่ก้อนใหญ่ ส่วนนี้ผมเก็บคนเดียวนะครับเวลาเก็บขาย เดี๋ยวอีกคืนนี้อีกมีดนึงแล้วก็เก็บเลย เก็บคนเดียว ชิวๆครับ แรกๆก็3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนั่นแหละเก็บคนเดียว ทุกวันนี้ก็ ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว เหนื่อยก็พักครับ เมื่อกี้ลืมบอกไป อันนี้ขวด2 ลิตรนะ <coughs> 1 ขวด น้ำกรดที่ซื้อมาแพ็คมีแพ็ค6 อันอ่ะ1 ขวดเนี่ย ผสมได้4ผสมกับน้ำ4 ลิตรใช่ไหมรวมเป็น5 ลิตร ใส่ตัวนี้ได้ประมาณ2 ขวดครึ่งนะครับ2 ขวดครึ่งนี่ก็ ใช้ได้ประมาณ วันครึ่ง สำหรับส่วนนี้นะผมหยอด ไม่เยอะ ผมหยอดนิดๆผมประหยัด ถ้าเกิด6 มีดนี่ก็6 มีดนี่ใช้แค่3 ขวดนะของผมอะ6 มีดใช้แค่3 ขวด ประมาณ 8-9 ไร่ กี่ต้นอันนี้ไม่รู้ เคยนับทีประมาณ 700-800 ต้นหรือมั้ง นั่นแหละ มันใช้ประมาณ2 ขวดเนี่ย2 ขวดนิดๆ2 ขวดครึ่ง ผสมแล้วนะ2 ขวดครึ่งก็คือ ขวดหนึ่งขวดน้ำกรด ขวดหนึ่งเนี่ยผสมได้ ใน5 ลิตรใช่ไหมล่ะ ใน5 ลิตรแล้วมันก็จะ ได้2 วัน ก็คือแพ็คหนึ่งเนี่ยสรุปคือแพ็คหนึ่งนี่ก็คือได้2 รอบนะครับ รอบหนึ่ง6รอบการขายหนึ่ง รอบหนึ่งก็ประมาณ 3 ขวด แล้วก็ค่อยซื้อ แบ่งยังไง มีคำถามมา แบ่งยังไง ก็แบ่ง 50-50 ครับ ปุ๋ยก็คนละครึ่ง กรีดได้ก็คนละครึ่ง กรีดได้เท่าไหร่ก็หาร2กับเจ้านายกับเฒ่าแก่ ปุ๋ยก็ใส่ ปุ๋ยเนี่ยจะให้เจ้านายออกก่อนนะ ให้เฒ่าแก่ออกก่อน แล้วเราก็ผ่อนกับเฒ่าแก่อีกทีหนึ่ง 50-50 ครับ แฟร์สุดแล้ว ยุคนี้ ส่วนตัดหญ้านี่ก็ ผมตัดเอง แล้วก็ แล้วแต่สวนนะ สวนนี้มันจะ ออกค่ายา ออกค่ายาค่าหญ้า พอตัดแล้วมันต้องฆ่าหญ้าเลยอะ่ะ เพราะว่ามันเป็นหญ้าคา น้ำมันเครื่องที่ผม ก็ออกเอง ส่วนค่ายา หาร2ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บางสวนก็ประมาณ จะมีอีกอันนึงก็คือบางสวนมันจะ 60-70 คือเฒ่าแก่นี่ได้ 60 แต่เฒ่าแก่เป็นคนใส่ปุ๋ยนะ เฒ่าแก่เป็นคนใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลทุกอย่างเลยเฒ่าแก่ ตัดหญ้าตัดอะไรเลยหมดเลย ส่วนคนกรีดเนี่ยก็จะกรีดอย่างเดียว จะกรีดแล้วก็หยอดด้วย เก็บขาย ได้ 40% เฒ่าแก่ได้ 60 แต่เฒ่าแก่จะเป็นคนใส่ปุ๋ย แล้วแต่ตกลงกันนะครับ <coughs> แล้วแต่สวนไหนจะตกลงกัน แล้วแต่จะตกลง <coughs> ส่วนผม คิดว่า 50-50 เนี่ย ดีสุดแล้ว 50-50 นี่ก็สบายใจ ได้ก็ มันก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ก็หาร2เนาะ แต่มันก็ มีเงินแบบหมุนตลอดเนี่ย อย่างผมเนี่ย 9 วันหรือ 10 วันเนี่ย ขายทีนึงใช่ไหม ไม่ได้กรีดทุกวันนะครับ เป็น2พัก1 2 วัน เว้นวันหนึ่ง ส่วนใหญ่จะ2พัก1นะ เนี่ย แล้วแต่เราอีกแหละ บางทีเราขี้เกียจแล้วก็1พัก1ก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ก็แล้วแต่เฒ่าแก่ด้วยไง บางเฒ่าแก่เขาไม่ได้ชิวๆอย่างนี้นะ แล้วอีกประมาณ4แถวครับ4แถวครึ่ง เดินไปเรื่อยๆ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่ได้รีบอะไรหรอก ชิวๆเสร็จจากนี้ก็คงจะไปทำอย่างอื่น ไปนอนก่อน ไปนอนก่อน ไปนอนก่อนสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วค่อยตื่นมา ทำอะไรก็ว่าไป สบายครับ กรีดยางมันก็ อิสระ วันไหนฝนตกเราก็บอก เราก็ออกมาไม่ได้เราก็ไม่ออก วันไหนไม่อยากออกก็บอกว่าฝนตกไป <laughs> นี่สำหรับคนที่ ชิวๆนะไม่มีภาระอะไร ผมนี่ไม่ค่อยมีภาระนะ มีค่าไฟ ค่ากินแค่นั้นเอง ลูกหลานก็ไม่มี เนี่ยคืนนี้ต้องแกะเยอะแน่นอนเลย คืนนี้แกะเพียบ นานอีก ปาไป5 ชั่วโมงมั้ง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สำราญ ริมสระ สวัสดีครับ